ดวงของคนที่เกิดวันอังคาร มีนา สองห้าหกเจ็ด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเรื่องของการเงินงาน ความรักความสัมพันธ์เอาละส่วนแรกที่หยิบจะเป็นเรื่องของการงานหรือธุรกิจของคนวันอังคารนะครับ เอาละ สามใบนี้จะเป็นคำตอบ โดยภาพรวมปึ๊บ เอาละ ถ้าลักษณะนี้นะครับตัวเลขเป็นหก หก หนึ่ง สองและหก เจ็ดเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมีการเงินหรือปัญหาไม่ไม่มีอะไรชิวๆแต่พอมันช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะรู้สึกวุ่นวายรู้สึกว่าเอ๊ะอันนู้นอันนี้ก็ไม่เข้าที่เข้าทางต้องใช้ความอดทนนะครับหากใครรู้ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะปัญหามันเริ่มจะเป็นทรงทรงนี้แล้วเนี่ยผมแนะนำให้เริ่มประหยัดหรือการไปเริ่มโปรเจกต์อะไรให้ทำเผื่อใจไว้เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเราไปตกลงกับเขาแล้วเขาก็เบี้ยวสัญญาหรือมีการเปลี่ยนแปลงไม่เป็นตามที่คาดหวังอันนี้มันเป็นช่วงพลังของตัวเลขที่เป็นการผกผัน หนึ่ง สองก็ดีหก เจ็ดก็ดีมันผกผันในในลักษณะที่เราไม่ไม่ปรารถนาให้มันเป็นฉะนั้นอันนี้ให้ระวังถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะว่าธุรกิจมันคือการลงทุนเนาะลงทุนแล้วไม่เป็นตามเป้าก็ต้นทุนเพิ่มในช่วงที่เดือนเดียวเองต้องระวัง ทีนี้ ถ้าเป็นเรื่องของคนที่ทำงาน งานก็จะมีปัญหาคือทะเลาะกัน ขัดแย้งกัน ถ้าเราทำใจได้นิ่งได้ไม่สวนกลับดวงก็จะไม่เป็นไปตามนี้ก็กลายว่าปัญหามันก็เบาลง คือเวลาเรามีความทุกข์เนี่ยเราคงไม่สามารถ เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุขได้เอาเป็นว่าทุกข์ก้อนใหญ่ให้กลายเป็นทุกข์ก้อนเล็กผมแนะนำแบบนี้แล้วกันผ่านมันได้อยู่แล้วครับแค่เดือนเดียวดูซิความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิดที่ทำงานหรือที่บ้านครอบครัวหรือฉันแฟนเนี่ย เป็นยังไงนะครับดูจากสามใบนี้ของคนวัน ศุกร์เดือนมีนาสองห้าหกเจ็ดเนาะ โอ้เป็นไปได้ไหมว่า เรื่องของคนที่เกิด วันอังคารเนี่ยมีพลังของความร้อนแรงเข้ามาครอบงำเพราะว่าในเรื่องการงานก็ดูวุ่นวาย ในเรื่องชีวิตส่วนตัวเนี่ยก็จะมีอาการปะทะคารมอารมณ์อยู่เหมือนกันนะครับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะมีความเสี่ยงที่เกิดจากเราก็ได้เกิดจากคนรอบข้างบางคนไม่ชอบใจหมั่นไส้ก็ได้เขาเลขค่อนข้างออกแนวดุนะครับ คือถ้าเกิดเวลามีเลขไพ่ใบนี้ จะให้ทายดีเลยคงไม่ได้เพราะค่อนข้างจะมีอะไรที่แรงๆปรากฏอยู่นะครับเอาเป็นว่าเมื่อรู้แล้วเปลี่ยนชะตาให้มันไม่แม่นทำยังไงคือรู้ว่ามันไม่ดีเราไม่ไปเติมไฟระวังเดินอย่างระวังนี่คือเหตุผลที่ผมทำการพยากรณ์นะครับสร้างคลิปสร้างรายการนี้ขึ้นเพื่อเตือนระวังและทุกคนจะได้หนักเป็นเบาอ่ะส่วนสุดท้ายอาจจะออกมาดีก็ได้นะเรื่องของการเงินหรือโชคนะครับ เอาละคนอังคารจะมีโชคหรือมีการเงินที่ เป็นอย่างไร เพียงนะครับขอให้ออกมาแม่นยำ เออ เอออันนี้ออกดีฮะ ไม่รู้ผมขอพรหรือเปล่านะคือเรื่องเงินเนี่ยมีเงินให้ใช้ไม่ขาดนะครับแล้วมีดวงเสี่ยงโชคด้วยค่อนข้างจะชิลๆอาจจะปัญหาเรื่องงานเรื่องธุรกิจไม่โอเคนะครับแต่ช่วงสั้นแค่เดือนเดียวเนาะความสัมพันธ์จะมีปัญหาแต่พอเป็นเรื่องของโชคมีแล้วก็เงินเนี่ยถือว่าดีมีเงินเข้ามาให้ใช้แบบชื่นใจชิลๆโอเคงั้นโดยภาพรวมคนวันอังคารมีนาสองห้าหกเจ็ดนะครับการงานหรือธุรกิจเจออุปสรรคปัญหาความรักความสัมพันธ์ให้ระวังอารมณ์หรือคนเข้ามาหาเรื่องเราเราใจเย็นเปลี่ยนภัยพิบัติก้อนใหญ่ให้เป็นก้อนเล็กนะครับ ส่วนเรื่องการเงินถือว่าดีแล้วก็มีไพ่ของการที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ด้วยทีนี้ผมเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่ดีจะให้เป็น กลายเป็นดีหรือดียิ่งขึ้นไปเนี่ยผมจะหยิบไพ่ขึ้นมาสามใบเป็นแนวทางว่าไปทำบุญแบบไหนดีไป เปลี่ยนแปลงสิ่งไหนดีแล้วชีวิต จะออกดีมากกว่าเสีย ขอเมตตาครูบาอาจารย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกพระองค์ ชี้นำด้วยไพ่เลขสามใบนี้ เอาละถ้าแนะนำการทำบุญนะครับ ทำบุญลงศพผ้าห่อศพอะไรที่มันดูวิบากวิบากแรงๆเนาะไก่อันนึงผมแนะนำเคยไม่รู้เคยซื้อแบบนี้ไหมซื้อน้ำมันมวยยาแก้เมื่อยแก้เส้นเนี่ย ถวายพระหรือไปให้กับคนแก่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับถ้าเขาได้ใช้อานิสงส์มันก็เกิดแล้วจะเปลี่ยนดวงที่ไม่ดีให้กลายเป็นดีได้บางคนก็ไม่ถ้าไม่แก้เมื่อยแก้เส้นด้วยการทำบุญที่เป็นเคราะห์แรงๆเช่นลงศพ ก็ข้ามมาเป็นการไปขัดห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันมีโอกาสสกปรกสูงเนาะ หรือถ้าเบากว่าขัดห้องน้ำบางคนก็เลือกไปกวาดพื้นไปทำอะไรให้มันสะอาดขึ้นในสถานที่ที่เป็นส่วนรวมครับ ผมไม่อยากจะจำกัดว่าคุณต้องไปที่วัดเพราะศูนย์กลางของ การทำบุญทำความดีตอนนี้ไม่ได้มีแค่วัด มีในส่วนอื่นอีกนะครับไปทำสิ่งเหล่านี้ให้แก่สังคมเพื่อให้ตัวเองเกิดภาวะพลังของความเหนื่อยยากเหงื่อออกเหงื่อตกเสียสละ ประหนึ่งว่าเจ้ากรรมนายเวรเห็นเราทุกข์ก็เลยเออ รู้สึกว่า รู้สึกสำนึกแล้วใช่ไหมนะครับทำไปภาวนาจิตไปที่เป็นกุศล ถ้าใครไม่เคยทำอาจจะยากถ้าคนเคยทำอยู่แล้วก็ทำไม่ยากเพิ่มเติมคือในใจด้วยนะครับเวลาขัดไปถูไปด้วยใจภาวนาเราขอชดใช้ในสิ่งที่ทำไม่ดีไว้ด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยการทำความดีแล้วพลิกชะตาตามคำแนะนำพยากรณ์ของผมนิติกฤตแบบนี้ก็น่าจะได้นะครับก็ถือว่าคนที่เกิดวันอังคารนะครับดวงชะตาเป็นอย่างไรและผมบอกทางแก้แล้วหลังจากชมคลิปนี้ลองไปทำดูชีวิตจะมีแต่ดีขึ้นมีแต่ความสุขสมปรารถนาทุกท่านครับยินดีกับทุกคนนะครับที่ได้ชมคลิปนี้